สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะฮะ ของที่ซื้อมาจาก ลาซาด้า นะครับ คือตัวนี้นะครับ เตาปิ้ง BBQ นะครับ ที่ซื้อมาราคา เก้าสิบ บาท เรามาดูเลยว่ามันจะคุ้มค่าน่าใช้มากแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็ต้องแกะฮะ กล่องก็สวยงามนะครับ มีเขียนว่า Enjoy your life on barbecue Easy to carry นะครับ ก็ประมาณว่าพกพาง่ายนะครับ แบบนี้จริงๆมันก็จะมีถุงหุ้มนะครับ แต่ว่าดีผมแกะออกละ นี้บอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปดสอง กิโลกรัมนะครับ ความกว้าง สามสิบหก เซน ความหนา เจ็ดจุดห้า นะครับ แล้วความสูง ยี่สิบเก้า โอเค มาตอนแรกก็จะเป็น กล่องมาอย่างนี้ วิธีการใช้คือเราต้องกางขามันออกครับ ให้ดูรอบๆ ฝั่งนี้ก็จะมีพิมพ์ลายว่า BBQ แล้วก็จะมี หมูจับเนาะ ให้เราถือหิ้วไปไหนมาไหนได้ อย่างนี้ ถ้าเราจะใช้งานเราต้องกางมันออกครับ จะมีขาอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องกางขามันออก หนึ่งข้าง ก็จะบอกเทคนิคไว้ว่าคือต้องต้องรอไว้ก่อนไม่งั้นไอ้ก้นเตาเนี่ยมันจะหล่นลงมา ระหว่างที่กางขาครับ กางสองข้าง อย่างนี้นะฮะ กางเสร็จก็วาง วางลงแล้วก็ ก้นเตาก็จะหล่นลงมา อ่ะประมาณนี้นะฮะ โอเคก็จะถ่ายดูชัดๆอีกครั้งนึงนะครับ เตาก็อยู่ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตะแกรงมันก็สามารถสไลด์ออกมาได้ ประมาณนี้ นะครับ เหล็กก็บางนะ ไม่ค่อย ถึงแม้ว่ามันจะบางแต่ก็ ไม่ถึงกับว่าไม่แข็งแรงนะครับ อืม ก็แข็งแรงอยู่ พอ เราเอาขากางออก พอก้นเตาหล่นลงมา ก็จะเห็นว่ามันมีที่ให้วาง ถ่านตรงนี้นะครับ เป็นตะแกรงวางถ่าน ก็จะมีช่องลมนะครับ ด้านละสี่ช่องนะฮะ ฝั่งด้านข้างจะมีสามช่องครับ ส่วนการใช้งานจะเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราจะลอง ก่อไฟ ย่าง เล็กๆน้อยๆกันครับ ครับหลังจากที่ เรากำลังจะก่อไฟนะครับ ก็มีเคล็ดลับนะครับ เพราะว่าถ่านของเรานี่เป็นถ่านอัดเนาะจะติดยากนะครับ ก็จะมีน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว พันทิชชู่แบบนี้นะให้ชุ่ม ก็จะเป็นเชื้อไฟในการก่อนะครับ ว่ามันจะติดง่าย น่าจะโอเคนะ ก็สรุปครับว่า หลังจากที่ก่อไฟแล้วก็ ใช้เตาปิ้งย่างจาก ลาซาด้า นะครับ ราคา เก้าสิบบาท ก็สามารถก่อไฟแล้วก็ทำ BBQ ได้ น่าอร่อยเหมือนกันนะฮะ ก็เป็นไอเทมที่แนะนำนะครับ หาซื้อได้ที่ ลาซาด้า ครับ ราคา เก้าสิบบาท วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ